อย่างไม่ทานตัวไหนบอกพี่จี้นะคะ ของสุกร้านยำแซ่บซิ่งมีแค่ราคาไข่รวมกับราคาหอยแครงปูม้ากุ้งแซลมอนเป็นของสดนะคะลวกให้ไม่ได้นะคะ นอกจากลูกค้าจะสั่งเลย น้ำยำเราแยกให้นะคะ มีปลาร้ากับไม่ปลาร้าไม่มีปลาร้าขายนะคะผมไม่มีน้ำยำขายแยกนะครับ
เรียบร้อย
เอาไวเอาสะดวก เพราะว่าทำไม่ทัน
ตามใจคนหมดไม่ได้
อืมทำไม่ทัน
นี่ป่ะ โลโลเอาดังแล้วดังแล้วเอาไปเอาไปเอาเร็วๆเอามา
แม่พยามาแล้ว
เปิดก่อน พี่เอกเปิดร้านก่อนให้เจ๊ฝนเปิดร้านก่อนเอาเจ๊ฝนเปิดร้าน โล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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เอาตลาดพี่ดียาคนรุมและ
ชาวคลองสาม
เจ้าของสามตื่นเต้นลูกค้ารอเยอะมากเลยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะที่มาช้านะคะวันนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะทุกคน ครึ่งประเทศนะคะประมาณ 30.5 ล้านนะคะอยู่ที่โกดังพี่ยานะคะวันนี้นะคะแล้วก็ต้องกราบสวัสดีนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านแล้วก็พี่ๆสื่อทุกท่านพ่อค้าแม่ค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ
แยกถุงให้นะเพราะว่ามันใส่มาแล้ว
เราจะมาทุกอาทิตย์ที่2แม่พูดดังได้เลยเหรอ <laughs> เราจะมาทุกอาทิตย์ที่2ของเดือนนะคะหากไม่ติดภารกิจนะคะคุณแม่แต่รับปากว่าจะพยายามมาให้ได้เดือนละ1ครั้งอาทิตย์ที่2นะคะขออนุญาตแนะนำเมนูนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่มาใหม่และลูกค้าที่ยังไม่เคยทานนะคะลูกค้าจ๋าร้านยำแซ่บซิ่งนะคะปกติประจำอยู่ที่ตัวเมืองชลบุรีเทศบาลตำบลบางทรายนะคะลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะคะหากเดินทางไปไม่เจอนะคะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเราได้ปรับเปลี่ยนการขายนะคะเพื่อที่จะได้มาพบปะลูกค้าตามที่ต่างๆและจังหวัดต่างๆนะคะกลายเป็นร้านยำแซ่บซิ่งออนทัวร์นะคะเมนูที่เราเคยจำหน่ายนะคะยำยกร้านนะคะกล่องใหญ่ยังราคา400เท่าเดิมปูม้าหอยแครงกุ้งแซลมอนไข่หมึกไข่แมงดาไข่ปูม้าไข่แดงเค็มนะคะอยู่ตรงนี้นะคะในราคา400 บาทราคาเดิมนะคะแล้วก็มียำอีกหนึ่งชุดนะคะซึ่งเป็นรวมทุกอย่างนะคะในมือน้องวัดกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะครบทุกอย่างที่ได้แจ้งไปทั้งหมดนะคะในราคา250 บาทน้ำยำมีทั้งหมด2สูตรนะคะสูตรปลาร้าและไม่ปลาร้านะคะลูกค้าจ๋าฝาสีดำเป็นปลาร้าฝาสีขาวไม่ปลาร้านะคะลูกค้าขาน้ำยำของเรานะคะเป็นสูตรกลางเป็นสูตรมาตรฐานนะคะอ่อนเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มลูกค้าสามารถเติมได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขายเลยเปิดร้านเลย
ไข่รวมหนึ่งแซลมอน
ตบมือเนี่ยเปิดร้านแล้ว
คุณแม่ขาหัวปลารอฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวลุงแกจะเป็นคนขายให้นะคะ ตรงนี้เฉพาะยำด้านนี้นะคะ ผมรอคุณลุงด้านนู้น
ขออนุญาตนะคะ หัวปลาแซลมอนและเนื้อปลาแซลมอนมีจำหน่ายเช่นเดิมนะคะ ชุดละ 50 บาท ลูกค้าท่านใดต้องการหัวปลาแซลมอนอะไรแซลมอนนะคะ ด้าน อีกฝั่งหนึ่งของทางร้านนะคะ มุมด้านนี้นะคะ ลูกค้ามารอด้านนี้ได้เลยนะคะ เราจะแยกกันจำหน่ายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
บินของไทยยำไข่รวม1ยำม่อน2ปูม้า200
ลูกค้าจ๋าลูกค้าที่จดออเดอร์ยำแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ทิ้งบิลไว้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะเนี่ยคิวที่2หรือ3นี่แหละค่ะต้นๆนะคะ ได้สั่งยำไข่รวม1แซลมอน1ปูม้า1มารับเลยนะคะ สินค้าพร้อมออกพร้อมจำหน่ายเลยนะคะ หลังจากจดและชำระเงินแล้วนะคะรบกวนด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่คิว หางแถวไปถึงนู่นแล้วนะคะคิวเจ๊ฝนยำแซ่บซิ่ง ไปเอากระดาษพี่ไปเอากระดาษเลยค่ะ เอาใบออเดอร์
แซลมอน แล้วก็ไข่รวมแต่ว่าอันเนี้ยมัน200แต่ว่าชุดเนี้ยมันชุดละ100หนูเลยไม่ได้รวมถุงกล่องให้มันก็เลยจะเป็น4กล่อง เหลือแค่ไข่รวมกับแซลมอนแล้วก็ปูม้า2อันเนี้ยปูม้า2จากรวมวัดแยกให้เป็น200
อันนี้ไข่รวมค่ะ
นี่ไข่รวม นี่เป็นยำไข่รวมเพื่อน
รถเราใช่ไหมโอเค เราออกเย็นอยู่แล้ว อยู่เป็นเพื่อนพี่ๆก่อน
700 บาทค่ะ
โหกองทันไหมคะ
พี่ครับ เอาแซลมอนหรือว่าเอาอะไร อ่ะ แต่ หนูอ่ะไม่ได้กำกับ200
ยำยกร้านเพื่อน
เนี้ยกล่องละ100 บาทกับ2กล่องเป็น200แซลมอนกับไข่รวมกำลังมา ไม่ลงนะคะ
นี่
อันนี้รวมกล่องให้แต่ว่าไม่ขาดแล้ว
เอามองกล้องรูปนี้รูปหนึ่งครับ1 2
แม่ค้าสวยมีชัยกว่าครึ่ง
ค่ะแซลมอน2พี่ฝน
บอกว่าอย่าเพิ่ง
ไหนมองไม่เห็น กูดอะไรวะ มองไม่เห็นว่าตาไม่ดี
ใกล้ๆหรือไกล
พี่เป็นเอาใหญ่เล็ก
สวัสดีตอนเช้า
อ๋อ
แล้วก็บอกอาหารดี good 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 food all คือดีทุกอย่าง มันเรามองไม่เห็น
เอาที่เพิ่มเนี่ยเอาปลาร้าหรือว่าปลาร้าทั้งคู่หรือว่า
สวัสดีตอนสายๆประมาณนี้ไม่ morning อ่ะเป็น afternoon อ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ๋อใช่
กินปลาร้า
ถนนไทย
ตอนสายๆอ่ะ
Good food for
for all คือ all คือทุกอย่าง คืออาหารดีทุกอย่างว่าง่าย สวัสดีตอนสาย
รวมถุงเลยนะพี่หรือว่าถุงใครถุงมันนะจะเอาถุงใครถุงมันนะ
โอ้ เพื่อนดูนั่นแถวยาวไปนู่นเลยเนี่ยถึงหน้าห้องน้ำเลย เห็นป่ะ ยาวไปนู่นเลย เดี๋ยวทำกันไม่หยุดแล้ว
แม่หาที่ติดป้ายให้
จะได้เด่นๆเลยป้าย
ดูกำกับเองเลยน่ารักมากเลยเกรงใจด้วยหนูไม่เอาป้ายแล้วเอาลูกค้าไว้ก่อน นี่เด้แม่นี่เด้ แม่ยิบเอาแม่ยิบเอาก่อน
ปลาร้าทั้งหมด ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งม่อนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ แซลมอนหนึ่งแซลมอนหนึ่ง ข้างหน้ามันมี ใหญ่ปลาร้า
ถ่ายรูปกับใครกับพี่ยา
มีแบงค์50ป่ะ
ไม่มี
มีพอดีไหมพี่
ระหว่างรอถ่ายรูปกับพี่ฝนก่อน
ได้หมดได้หมด
พี่ยาเขารอแป๊บนึง รอแป๊บนึงลูก
ยำยกเล็กไม่ไข่แมงดาหนึ่งกล่อง
ก็900 ล้าน9 9 9 9 900 ล้าน9 9 9 ล้านบาท by Business Airline British บิทอะไรวะ มองไม่เห็นว่ะ ตาเราไม่เห็นว่ะ
สวัสดีครับคุณชัยชัย เขาจะโอนไหมผม9 ล้าน
เออประมาณว่าอย่างนั้น
ยำยกเล็กไม่ม่อนไม่ไข่แมงดาไม่ไข่แดงเค็มเหมือนกันทั้งคู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเจอเม้นภาษานี่เนี่ยอาหรับก็มีงงอ่านไม่ออกเลยขนาดหนักเลย
กุ้งหนึ่ง
ไม่ม่อนไม่ดาไม่แดงเหรอ
ไม่ม่อนไม่ดาไม่แดง ไม่ม่อนไม่ดาไม่แดง
เขาบอกอยู่ แบบนี้อีกกล่องหนึ่ง
ค่ะได้เลย
อันนี้ค่ะ ปูม้าหนึ่งกุ้งหนึ่ง พี่แพ้เข้ามาก่อน